สวัสดีครับ ผม เอกครูฝึกโตโยต้าแก่นนครนะครับ วันนี้ผมมาจะแนะนำ สาระดีๆเกี่ยวกับไฟเตือนหน้าปัดโชว์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนทุกวันนี้เราคงอาจจะไม่รู้ว่าไฟหน้าปัดเตือนโชว์มีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ และ ถ้าใครพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยครับ ครับ ไฟสัญญาณตัวที่ 1 ไฟเตือนระบบเบรก ซึ่งไฟเตือนระบบเบรกนี้จะโชว์ขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำการดึงเบรกมือ ไฟตัวนี้จะติดสว่างขึ้น แล้ว เราจะลดเบรกมือ ไฟตัวนี้จะดับลง ถ้าในกรณีที่เราลดเบรกมือแล้ว ยังมีไฟเตือนตัวนี้ ขึ้นโชว์ แสดงว่ามีการผิดปกติในระบบเบรก ซึ่ง อาจจะมีการรั่วซึมในระบบเบรก ก็ได้ครับ ซึ่งสัญญาณไฟตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ต่อไปจะมาดู ไฟเตือน ระบบไฟชาร์จ ซึ่งหน้าตาจะเป็นเหมือนรูปแบตเตอรี่ จะมีขั้วบวกและขั้วลบ ซึ่งไฟชาร์จตัวนี้คือ ไฟชาร์จไดสตาร์ทมีปัญหาอาจจะเป็นแปลงถ่านหมด หรือ เกิดการลัดวงจรในระบบไฟชาร์จ ตัวนี้ ถ้ามันติดค้างขึ้น แนะนำให้ลูกค้าจอดรถ เพื่อให้โทรหาช่าง แล้วให้มาดูรถ โดยด่วนครับ ครับ สำหรับไฟเตือนต่อไปก็คือไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำ ซึ่งจะเป็นรูปเหมือนกาน้ำมัน ที่บ้านเราเรียกกันว่าเหมือนรูปตะเกียง จะเป็นรูปสีแดงขึ้น ตัวนี้จะเกี่ยวกับไฟแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำอาจจะมีการบกพร่องใน ระบบน้ำมันเครื่อง หรือมีรอยรั่ว เราจะสามารถรู้ได้ยังไงว่ามันขาดบกพร่อง เราควรไปเปิดฝากระโปรงดู มันจะมีเหล็กสายเหล็กวัดดึงขึ้นมา เราตรวจเช็คดูว่ามันต่ำกว่าระดับไหม หรืออาจจะเข้าที่ศูนย์บริการเข้าไปดูเช็ครอยรั่วอยู่ใต้ท้องรถ อันนั้นจะดีกว่าครับ ไฟเตือนต่อไปนะครับ จะเป็นเหมือนรูปประหลอด จะเป็นไฟ เครื่องยนต์ ขึ้นความร้อนสูงครับ ถ้าภาษาบ้านๆจะเรียกว่าเครื่องยนต์ heat heat คืออะไรคือ อาจจะเป็นผิดปกติเกี่ยวกับน้ำหล่อเย็น ซึ่งอาจจะมี การบกพร่องในระบบ น้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำอาจจะเป็นหม้อน้ำตัน หรือ น้ำหล่อเย็นขาดหรือปั๊มน้ำรั่ว ถ้าไฟตัวนี้แสดงสถานะขึ้น ควรจอดรถและดับเครื่อง เพื่อป้องกันเครื่องพัง และให้รีบโทรหาช่างโดยด่วน ครับสำหรับไฟเตือนต่อไปจะเป็นไฟเตือน เกี่ยวกับ ไฟเตือนเครื่องยนต์บกพร่องนะครับ ซึ่งไฟเตือนตัวนี้จะโชว์ขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเกี่ยวกับเครื่องยนต์บกพร่อง อาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบหัวฉีด ทำงานผิดปกติ อาจจะเป็นการตรวจจับปริมาตรอากาศคำนวณผิดปกติ อาจจะเป็นการเกี่ยวกับการจุดระเบิด ของเครื่องยนต์ผิดปกติครับ จะทำให้เครื่องยนต์ไฟตัวนี้โชว์ขึ้นมาเป็นต้น ครับสำหรับไฟเตือนต่อไปจะเป็นไฟเตือนระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ใกล้จะหมดนะครับ ตัวนี้มันจะติดโชว์ขึ้นเป็นสี ส้ม และเป็นรูปปั๊มน้ำมัน ซึ่งจะมีลูกศรชี้ ซ้ายขวา นั่นคือ จะสามารถเตือนบอกเราได้ว่า ฝาถังน้ำมันหรือถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาตามลูกศร ซึ่งไฟตัวนี้โชว์ขึ้น น้ำมันเชื้อเพลิงของเราจะอยู่ในถัง ประมาณ 10 ลิตร และ จะสามารถขับได้อีกไม่เกิน 50 กิโล ซึ่งเราควรแนะนำให้ลูกค้า รีบหาปั๊มน้ำมันและเติมให้เร็วที่สุด ครับสำหรับไฟเตือนต่อไปนะครับ จะเป็นไฟเตือนระบบเบรก ABS โชว์ ซึ่งไฟเตือนตัวนี้ จะโชว์ขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ระบบเบรก ABS เกิดจากการลัดวงจร ซึ่งเกิดจากการลัดวงจรได้อย่างไร คือ 1. ระบบสาย ABS ขาด 2. เกิดการ เซ็นเซอร์เบรก ABS ทำงานผิดปกติ 3. เซ็นเซอร์เบรก ABS สกปรกก็สามารถเกิดขึ้นได้ ตัวนี้ เราสามารถขับรถได้ไหม เราสามารถขับรถได้ แต่ว่าระบบช่วยเบรกกระทันหันของเบรก ABS จะไม่ทำงานเท่านั้นเอง ควรนำรถเข้าตรวจเช็คให้เร็วที่สุด ไฟเตือนต่อไปนะครับ จะเป็นไฟเตือนเข็มขัดนิรภัย ซึ่งจะโชว์ติดขึ้น ก็ต่อเมื่อ ลูกค้าไม่รัดเข็มขัดนิรภัย ทั้งด้านคนขับและ ฝั่งผู้โดยสาร ฉะนั้น วิธีแก้ไขก็คือให้ลูกค้ารัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัย สำหรับตัวลูกค้าเอง ไฟเตือนต่อไปนะครับ จะเป็นไฟเตือนถุงลมนิรภัยโชว์ ซึ่งไฟถุงลมนิรภัยโชว์นี่ จะเป็นการลัดวงจรเกี่ยวกับระบบถุงลมนิรภัย ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ตัวนี้จะไม่ทำงาน เพื่อความปลอดภัยของรถลูกค้าให้นำรถเข้าตรวจเช็ค ให้เร็วที่สุด ครับสำหรับไฟเตือนต่อไปนะครับ จะเป็นไฟเตือนประตูเปิดปิดไม่สนิท ซึ่งไฟเตือนตัวนี้จะโชว์ขึ้นก็ต่อเมื่อ ประตูในประตูใดประตูหนึ่งเปิดปิดไม่สนิท วิธีการแก้ไขก็คือให้ลูกค้าจอดรถ แล้วก็เปิดปิดประตูใหม่ เปิดปิดให้สนิท ไฟเตือนตัวนั้นก็จะดับไป อย่างเงี้ยเป็นต้น ครับ นี่ก็คือไฟเตือน โชว์ที่หน้าปัด ที่พบเจอบ่อยในรถยนต์ จริงๆแล้ว ไฟเตือนหน้าปัดจะมีมากมาย หลาย หลายอย่าง ที่เรายกมานี่ก็คือ ตัวอย่างคร่าวๆที่จะให้ลูกค้าได้รับได้ชมดู แล้วผมจะมีข้อแนะนำ เพิ่มให้กับลูกค้า สำหรับตัวไฟเตือนสีแดง สีเหลือง ต่างกันยังไง ไฟสีแดงผมแนะนำลูกค้าเลยครับ ถ้ามันโชว์ขึ้น ควรโทรหาช่าง และนำรถเข้าศูนย์บริการให้เร็วที่สุด หรือเป็นไปได้ ให้ลูกค้าโทรหาช่าง ให้ออกไปดูที่หน้างาน และจอดรถไว้ไม่ควรขับต่อ ส่วนจะเป็นไฟสีเหลืองนั้นที่เป็นไฟเตือน สามารถขับขี่ได้สักพักหนึ่ง ในระยะทางไม่เกิน 50 กิโลเมตร หรือ ให้นำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์โตโยต้าแก่นนคร ให้เร็วที่สุด และเพื่อความห่วงใยและความปลอดภัย จากบริษัทโตโยต้าแก่นนครกับผมเอกครูฝึก โตโยต้าแก่นนคร วันนี้ต้องขอลาลูกค้าไปก่อน สวัสดีครับ